สวัสดีครับพี่น้อง ผมช่างใหญ่อาจารย์ใหญ่กำลังสอนนักเรียนช่างอะไร
ช่างเย่ครับผม
มาจากดาวไหนล่ะ
เชียงใหม่บ้านหนองเต่า
เออ ช่างเย่เชียงใหม่มาจากหมู่บ้านหนองเต่านะ วันนี้เราจะมาฝึกหัด ตัดรองทรงสูง
ครับ
ไถอะไรนวลกลืนเป็นธรรมชาติ ซ้อมหวีเยอะๆ วิธีการจดจำลักษณะของรูปทรงรองทรงสูงใช่ไหมครับ ให้เรานึกถึงอะไรครับ
หน้าหวีใหญ่
ถึงหน้าหวีใหญ่แนวนอนใช่ไหมครับ นี่แนวนอนใช่ไหมอันนี้แนวอะไรครับ แนวตั้ง
ครับ
ครับ อันนี้แหละ แนวคว่ำหวี
ครับ
เอียงหวีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็สไลด์หวีจำได้ไหม
ครับ
ความสูงวัดจากอะไร
ว่าจะตีนผม
ตีนผมบนไปหูเนี่ย นะครับ ขอบทรงอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตรงอยู่นี่ แล้วก็ไถทั้งหมดเจ็ดจุดเหมือนเดิมถูกไหม ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะ
ก็ขึ้น
แล้วแนบยกลอย เอาดูเลยครับ กดหูลงสิครับ ไถเลยจวดเลย ไถ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
สันหวีต้องอยู่นี่ครับพี่น้อง เออสันหวีชิดตีนผมใช่ไหม
ครับ
ไถเลยจวด
มันไม่มีผม
ตัดไปเลย เขาเรียกว่าตัดลมอ่ะ
อ๋อ
เออ
หนึ่งสอง แอบ
หมีนี่ผมจะตัดให้ดูจะสาธิตก่อน เป็นคำถามที่ดี ดีแล้วที่มีสติ เอาดู เห็นไหมเนี่ย สันหวีชิดตีนผมปลายหวีงัดออกเห็นเห็นผมที่ต้องต้องโดนตัดไหมเนี่ย
อ๋อทำไมเมื่อกี้ผมงัดแล้วมันไม่ ไม่มีผม
ทำไมเอาหวีใหญ่เอาหวีมา
ครับ
หวีเราเนี่ย ผมใช้หวีด้านถี่ใช่ไหม
ครับ
ต้องการมันสั้นหน่อยตัดเข้าไปเนี่ย แล้วบิดออกได้ต้องมีไหมเนี่ย
ครับ
มีใช่ไหมเนี่ย
ครับมี
ขอบตรงเนี้ยมีก็ไถเลย เนี่ย ยกลอย
ครับ
เนี่ยยกลอย
ครับ
มีไม่มีสรุป
มีมีมี
มีใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มีไหมเนี่ยขอกรอบทรงไหมเนี่ย
ครับ
เอาเข้ามา แสดงว่ามีสรุปแล้ว
แนบ ยกลอย
เออมาต่อเลยจุดที่สองพับหมูลง ตัดโดยใช้ไกด์ไลน์จุดที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
เห็นมีไม่มีสรุป
มีมี
มีไถ
แนบ ยก ลอย
ไถสามจังหวะก็พอนับ
แนบ
หนึ่ง สองสามใช่ไหม
ครับ
มีอะไร แนบ
แนบยกลอย
โอเคไปต่อ
แนบยกลอย
เออทีนี้ก็ สไลด์หวีขึ้นไปยังได้เลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ย ใช่ไหมครับสรุปมีไม่มี
ครับผม มีครับ
เออ หนึ่ง ทุยอะไรตอบ
ทุยสูง
เออทุยสูงก็จวดขึ้นไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
โอเคไหม
ครับ
ท้ายทอยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมขึ้นกรอบตรงใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็แนบยกรอยย้ำ สไลด์หวีขึ้นแล้วก็แนบยกรอยจวดจวดเลย เวลาไปออกหน่วยก็มีน้อย ก็ต้องเนี่ยเสียเงินจ้างนายแบบวันนี้สี่ร้อย นั่งนายจ้างมาคนละชั่วโมง หรือคนละสองชั่วโมงชั่วโมงละร้อยเนี่ย คนที่ไม่ออกหน่วยเลยเนี่ยไม่ยอมออกหน่วยเวลามีน้อยนะ เขาชื่อช่างอ้วนพังงานะท่านจันใจจำได้อยู่ ยอมจ่ายเงินวันละหกถึงแปดร้อยนะ ที่บ้านขายขนมขนมหวานน่ะ ห่อละห้าบาทสิบบาท เป็นลูกกตัญญูนะไม่ยอมออกสื่อให้จันใหญ่ถ่ายเลย คลิปก็ไม่มีสักภาพเลย ทำได้ไหม
ครับ
เอาลุยไปเลยใกล้ๆเขาไปซูมใกล้ๆครับ เออซูมไปที่หวีแล้วก็เส้นผมแล้วก็ใบมีดเท่านั้น อย่างอื่นเขาไม่อยากดูตอนเนี้ยเขาจะดูว่าช่างเย่จะรอดไหม จะมีแนบยกรอยได้ไหม เรียนมากี่วันแล้วช่างเย่
แปดวันครับ
แปดวันนะต้องตัดผมให้มันได้นะ เสียเงินไปหมื่นหกแล้วเนี่ย ค่าเราเรียนก็แพงโคตรแพงเลยหมื่นหมื่นหกวันละสองร้อย สิบห้าสามสิบวันก็สามหมื่นกว่า อุปกรณ์ก็ซื้อเองต่างหากนายแบบก็หัวละร้อยอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็มีเงินสี่ห้าหมื่นนะถึงจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่ได้นะ ถ้ามีเงินหมื่นหนึ่งก็เรียนได้ประมาณห้าวันอุปกรณ์ไม่ได้อีก ยกเว้นอุปกรณ์มีอุปกรณ์แล้ว เนี่ย กว่าจะมีช่างตัดผม barber ประดับในวงการคนหนึ่งเนี่ย ช่างใหญ่เสียน้ำลายไปไม่รู้กี่กี่ลิตรกี่โลอะ อืม เห็นไหมกรอบทรงมันวิ่งมาเห็นไหม กรอบทรงมันวิ่งมาใช่ไหมเนี่ยวิ่งมาแล้วโค้งขึ้นใช่ไหมเนี่ย เป็นรูปตัวลายตอบ
ตัวยู
เออตัวยู ตอนนี้ยกรอยเลย เออ ช่วยก็บอกผม เอาเท่าที่ไหว ชีวิตมันจะได้ไม่เหนื่อย ดี แอบดูกระจกแวบนึงมันบานไหมเนี่ยจิกสายตามาตรงนี้ มองไปที่กระจก
ครับ
ซ้ายขวามันบานไหม ถ้ามันสายตาสั้นก็จะชะโงกมานี่ใช่ไหมเนี่ย
นิดหน่อย
เธอมานี่ ชะโงกมาตรงนี้มันเรียมไหมเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้
ครับ ครับ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นอยู่
เธอจะเอียงเธอจะหัวจะเอียงเธอต้องเดี๋ยวหัวตรงตรงๆอ่ะดูผมเนี่ย
ครับ
หัวต้องตรงๆก่อนใช่ไหมตรงๆก่อนแล้วเธอก็เช็ค balance ซ้ายขวาเนี่ย
ครับ
ว่าซ้ายอ่ะขวาเนี่ยสูงเท่ากันไหมกรอบทรงอ่ะอีกสายตามาตรงนี้หรือหน้าหวีใหญ่
ครับ
ตรงนี้ดูว่าความสูงตรงนี้มันต่ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตรงนี้บางเธอก็อะไร
ขึ้นขึ้นอีก
เธอก็เอียงหวี เป็นรูปภาพอะไรจำได้ไหมเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม จำได้ไหมที่เธอมาวันแรกผมให้เธออะไร เดินหวีเนี่ยแนวตั้งอะนับอะไรหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่แล้วก็พลิกหวีกลับจำได้ไหม
ครับ
เนี่ยก็ต้องเอามาใช้ตอนเนี้ย ใช้ตอนเนี้ย เออนั่นแหละโยกหวีเป็นรูปพัด โยกมาเรื่อยๆเอาใหม่เดี๋ยวโยกใหม่ ไถ ตักแล้วง้างหวีกลับเล็กน้อยใช่ไหม รูปอะไร
รูปพัด
เออรูปพัด ไถมา
ก๋วยเตี๋ยวชอบ
เนี่ย เห็นไหมทำเอง ไถเป็นรูปพัด ดีอย่าให้อะไร อย่าให้มุมปัตตาเลี่ยนด้านขวาออกนอกหวีนะขอร้อง เมื่อกี้นี่ก็ตกหวี ดี มองกระจกแป๊บนึง ดูซ้ายขวาเท่ากันไหม
ยังต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง ยังต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง
เอาลุยเลยลุยเลย ตัดสินใจเลย ดี อ่ะไปดูกระจกใหม่ เป็นไงมั่ง
ใกล้ใกล้เคียงแล้วครับ
ใกล้เคียงก็พอ เราไม่ได้ตัดไปแข่งขันหรือประกวดนะเอาแค่ตัดให้สวยได้ตังค์เข้ากระเป๋า เอาให้สวยเอาให้ได้ทรงไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวอาจารย์อยากจะพาไปแข่งขันทุกคนเลย ฝากด้วยนะครับวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดนะณเซ็นทรัลเวสเกตฉลองครบรอบ กลุ่มตัดผมชายหญิงสิบปีนะ อาจารย์ใหญ่เป็นกรรมการ Fast Fade Open นะเดี๋ยวจะไลฟ์สด ทุกช่องทางให้พี่น้องประชาชนได้ ทราบรายละเอียดแล้วกัน เดี๋ยว เยี่ยมเยี่ยมมีความกล้าแล้วช่างเย่มีความกล้าแล้ว เออดีดีดีทำไปทำไป ดี นั่นแหละรู้จักวิธีการเกา พลาดก็ต้องรู้จักวิธีแก้ไข นั่นแหละ ลอยปาดออก ดีลอยลอยแล้วปาดออก วันที่ยี่สิบเก้าเจอกันนะที่หมู่บ้าน
โรงเรียน
โรงเรียนอะไร ประชานุกูลหรือประ
เออไปทำ
ประชานุกูลขำสนิทอ่ะ
สายไหมซอยหกอ่ะ
สายไหมซอยหกนะเดี๋ยวช่างย่างเย่พร้อมไหมวันวันที่หกเอยี่สิบเก้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า
จิตอาสา
พร้อมไหม
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจแต่ลงชื่อไปแล้วเอ๊ยยังไงวะ
<laughs>
มันเป็นคนอย่างนี้
พร้อมสิ
พร้อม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 
พร้อมครับ
ต้องบอกว่าพร้อมเนี่ย
พร้อมครับ
เอาทีเนี้ยเราขึ้นกรอบทรงได้ใช่ไหม แล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งมาเก็บรายละเอียดเหมือนเดิม เราขึ้นกรอบทรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยแล้วเนี่ยใช้เวลาแค่เก้านาทีเองเห็นไหมไม่นานเลย ล้วงหาอะไรลองฟันใช่ไหม
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง มาเดินมานี่ ไปสไลด์เลย ไถขึ้นไปเลย นิ้วหนึ่งอ่ะ เชิดเชิดขึ้นไปที เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิครับ นั่นแหละ ดี ดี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  ตรงนี้ก็ไถไถสไลด์ขึ้น ไถสไลด์ขึ้นเนี้ย สไลด์ขึ้น ได้ไหม
ครับ
สไลด์ขึ้น ขึ้นไปเลยไปถึงประมาณกลางใบหูแล้วเชิดขึ้นเลย ถึงกลางใบหูแล้วเชิดขึ้น เมื่อกี้เราตัดเป็นรองทรงกลางไว้ใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้เราจะตัดรองทรงสูงไง เราต้องต้องเริ่ม ใหม่หมดไล่สีใหม่ นั่นแหละ ตรงนี้เห็นไหมเป็นหลุมเนี่ยจะขยี้เยอะหน่อย ตรงนี้ไถน้อยๆหน่อยเดี๋ยวมันปวดเดี๋ยวมันจะสั้น สไลด์สไลด์เชิดขึ้น อ่อนๆมืออ่อนมืออ่อนอย่าขืนมืออ่อนมืออ่อนตามมือผมอะ ถ้าขืนแล้วผมปวดข้อมือผมต้องบังคับข้อมือเลยไง นั่นแหละ ดีไปตัดไปเดินไป เอาเท่าที่ได้ นะเป็นกำลังใจให้ช่างเย่ด้วยนะขอบคุณพี่นีสีลม ใช่ไหมครับ
สีนมวัดแขก
เออขอบคุณพี่นีสีลมวัดแขกที่แนะนำให้ ช่างเย่มาเรียนตัดผมนะ กับอาจารย์ใหญ่และคณะอาจารย์นะ ก็ขออวยพรให้ช่างเย่และพี่นี สุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรก็ไม่อีกอันนี้มันมันมันดำอยู่ครบพับลง อะไรขึ้นไปเลย ลงน้ำหนักที่มุมด้านซ้ายใช่ไหมเนี่ย อะไรขึ้นไปเลย มันอยู่ในหลุมอ่ะ ต้องตะแคงเข้า ต้องเอียงไปมีดเข้า
ครับ
ลงมือด้านซ้ายเดียว แล้วก็ถ่ายเต็มหน้าแล้วสไลด์ขึ้นไป ใช่ไหม
ครับ
ไป นี่ก็ตะแคง ขอให้พี่นีแล้วก็ช่างเย่ตัดผมเก่งบนเก่งคืนนะเป็นครูบาอาจารย์ เฮงๆรวยๆ ทำธุรกิจอันใดขอให้สำเร็จ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สูงอยู่สูงนะ เก็บแค่นี้
อืม
นิ้วหนึ่งอ่ะนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง อย่าไปขยี้สูง ถ้าขยี้สูงมันจะเป็นโพรงนะ เห็นไหม นั่นแหละ ขึ้นไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิ้วหนึ่ง ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะนี่เบื้องหลังช่างอูก็ถ่ายลงช่องของตัวเองอยู่ชื่อว่าสอนตัดผม ฟรีเหมือนกันนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยนะนี่ก็มาเสียตังค์ เสียตังค์ ให้อาจารย์ใหญ่อธิบายให้ฟัง วิธีตัดผมรองทรงอะไร
รองทรงสูงทุยสูง
อธิบายให้ฟังที่ตัดยังไง เข้าไปอธิบายเลย เอาอธิบายเลย
ก็ใช้หวีใหญ่ ตีซอกตีกรอบ ก่อน
เดี๋ยวขยับลงมาสันหวีต้องชิดตีนผมใช่ไหมตีนผมไหนชี้
สันหวีชิดที่ผม ตรงนี้ครับ
เออ ใช่ถ้าตีนผมมันสูงต้องต้องวางวางสันหวีที่อะไร บนใบหูถูกไหมครับ
ที่ใบหู
มันจะได้ไม่สูงมาก
ครับ
ใช่ไหมสังเกตดีว่ามันห่างระหว่างใบหูกับ กับอะไร กับตีนผมใช่ไหม
ครับ
ดูเอา ความสูงกรอบทรงอยู่ระดับไหน
แบบหนึ่งหน้าหวีใหญ่
หนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหม ถ้าเธอถ้านอนลักษณะนอนหวีใช่ไหม
ครับ
สันหวีชิดตีนผมว่าปลายหวีอะไร
ปลายหวี
งัดออกเล็กน้อยใช่ไหม
งัดออกเล็กน้อย
อลิตบิดถ้าไม่งัดเป็นยังไง
ถ้าไม่งัด
ถ้าไม่งัดเป็นไง
ก็จะกินผมเข้าไป
มันจะลึกใช่ไหม
ครับ
มันต้องบิดปลายหวีออกบิดปลายหวีออกเล็กน้อย เพื่อให้เพื่อให้กรอบทรงมันตรงขึ้นไปไง
ครับ
นะ
อ๋อครับ
ทำได้ไหม
ครับผม
ไม่งั้นมันจะสั้นใช่ไหมเนี่ยมันจะลึกใช่ไหมมันจะแหว่ง
มันจะลึกเข้าไป
มันจะเป็นโพรง
ครับผม
ตรงเนี้ยตัดแล้วก็บิดปลายหวีออก
ครับ
ถ้าเราตั้งหวีมันจะไม่ต้องไม่ต้องบิดถูกไหมครับ
ครับ
ดู ถ้าตั้งหวีเนี่ย ถ้าตั้งหวีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งหวี ก็ตั้งเลย แล้วก็ง้างหวีกลับเล็กน้อยเห็นไหมมีอลิตบิด
ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้านอนหวีมันต้องอะไรง้างหวีกลับทุกจังหวะใช่ไหมครับ
ครับ
จุดที่หนึ่งจุดที่สอง จุดที่สองก็ยังนอนอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
พอจุดที่สามอะไร ยังหวี ให้กรอบทรงวิ่งเป็นรูปอะไร
รูปตัวยู
ใช่ไหมครับแล้วก็เธอก็สไลด์หวีขึ้น
ครับ ครับ
ความสูงไม่เกินอะไรครับ
ไม่เกินเอ่อใบ
ความทุยไม่เกินใบหูบนใช่ไหมครับ
ใบหูบน
บนใบหูเห็นไหมเนี่ยความทุยอยู่นี่
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
มาต่อเลย ไป เอาตัวแม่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 อธิบายต่อ
อ๋อ อ๋อ
อธิบายยังไงต่อ เราตัดยังไงทีแรกอ่ะ
ก็
เอาลองฟันออกใช่ไหมลองฟันออก
ใช่ ก็สไลด์สไลด์หวีขึ้น
สไลด์ยังไง
สไลด์ตามกรอบ สไลด์ให้มัน
สไลด์หากรอบทรงก่อนใช่ไหม
ให้ให้ได้กรอบอยู่
ให้ได้กรอบทรงพูดให้ถูก
ให้ได้กรอบทรงครับ
เออ สไลด์หวีขึ้น
ครับ
นั่นแหละ ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงเนี้ย มันทิ้งโค้งใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยทิ้งโค้งใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ทิ้งโค้งไหมเนี่ย
ครับ
อ่ะ สไลด์ขึ้นไป สไลด์มือนิ่งๆนะ มือนิ่งๆหมายความว่า สไลด์ขึ้นไปเนี่ยมือนิ่งๆมือซ้ายนิ่งมือขวาตรงนิ่งไปพร้อมๆกันใช่ไหม
ครับ
ก็คือให้หวีขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ให้หวีขึ้นไปก่อน
ถ้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปก่อนเป็นไงแหว่งอีก
ครับ
แต่ถ้าหวีขึ้นไปแล้วปัตเตอร์เลียนตกหวีอีกก็แหว่งอีกเพราะฉะนั้นต้องอยู่บนหวีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เห็นไหมกรอบทรงมันเป็นรูปอะไรเนี่ย คือโค้งไหมเนี่ย
ครับครับ
ต้องได้ทุยด้วยตัดผมอ่ะ ถ้ามองมุมสูงลงมาแล้วมันก็จะโค้งอ่ะ
ครับ
นะฝั่งนี้ก็เดินอะไร ใช่ไหมครับ
ยังหวี
เอียงหวีใช่ไหมครับ
ยังหวี
เออ ถ้าทำมาทำแมงเหมือนช่างตัดผมหน่อย ไม่ใช่ช่างไม้หรือช่างสี carpenter นั่นแหละฝั่งด้านอะไร ด้านขวาใช่ไหมจุดที่หกก็
ครับ จุดที่หก
แนบยกรอยใช่ไหมเทคนิคก็คือเรื่องอะไร
ยกแนบยกลอย
แต่เป็นรูปพัดใช่ไหม
ครับ
เอออย่าลืมอะไรพับหูใช่ไหม บริเวณจุด อ่ะจุดที่สองกับจุดที่หกอ่ะ มันต้องมีการพับหูลงมาใช่ไหมครับ พับหูลงมาแล้วก็เอาหวีเข้าไปตัด
ครับ
บิดไปบิดไปไถเลย
ครับ
เทคนิคคือจำว่า ลงน้ำหนักที่อะไร สันสันหวีเนี่ยมุมบะหมี่ด้านด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ให้มันวิ่งไปเนี่ย
ครับ
วิ่งบนสันหวีถ้าจะไปวิ่งบนเนี่ยมันเสียงมันดังไหมเนี่ย ดังไหม
ไม่ถูก
มันดังใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มันดังด้วยแล้วมันก็ไม่ถูกด้วยมันรับน้ำหนักไม่ได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เห็นมันวิ่งเนี่ยก็ออกแบบว่าให้มันวิ่งว่าให้วิ่ง วิ่งบนสันหวีไม่ใช่วิ่งหวยเหมือนเจ
อ๋อ
เหมือนเจสาเมื่อวานนี้นะเจสาลุงซับอ่ะ ทำได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ทำได้ไหม
ครับ
ต้องพิ้วนะ นะฝึกไม่ยาก นะ ตวัดออกเห็นไหม ทำให้มันพิ้ว อะไรนะ
ตรงนี้มันแหว่งไปนิดหนึ่ง
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น นะเอาเดี๋ยวสุดท้ายผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ